พวกเราต่างก็เติบโตกันมาพร้อมกับปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ข่าวความรุนแรงดูจะเป็นสิ่งที่เราได้ยินกันเป็นปกติในตอนเช้า แน่นอนว่าใครๆก็หวังให้สถานการณ์ใน สาม จังหวัดดีขึ้น ผมเองไปเที่ยว สาม จังหวัดมา สิบ วันก็ยิ่งอยากให้สถานการณ์ดีขึ้นไปใหญ่ เพราะสงสารชาวบ้านที่ต้องอยู่ในภาวะแบบนี้ แต่การจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เราต้องเข้าใจขบวนการที่ก่อเหตุในพื้นที่ก่อนว่าเขาทำแบบนี้เพราะต้องการอะไร ย้ำนะครับ ผมบอกว่าแค่ต้องเข้าใจ แต่จะเห็นด้วยกับเหตุผลและการกระทำของขบวนการเหล่านี้หรือไม่ค่อยไปว่ากัน ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะหาทางเข้าใจผู้ก่อเหตุได้ยังไง เพราะยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาพวกเขาเจอได้ที่ไหน แต่ไม่ต้องห่วง มีคนหาให้แทนพวกเราแล้ว นั่นคือทีมงานไทยรัฐ See True รายการ See True เป็นรายการที่น่าสนใจมากของช่องไทยรัฐ เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นาน แต่ก็มี อี พี ที่เป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้าง คือการบุกเข้าไปสำรวจใกล้ๆรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปตจัดว่าเป็นรายการที่ทุ่มสุดตัวมากเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลที่ไม่ค่อยจะมีใครเข้าถึงได้ ในเรื่องชายแดนใต้ก็เช่นกัน รายการ See True ต้องการถอดรหัสความคิดของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่พวกเราคุ้นหูอย่าง บี อาร์ เอ็น รวมไปถึงกลุ่มมูจาฮิดีน พูโล และ บี ไอ พี พี ซึ่งต้องไปคุยกันที่ฝั่งมาเลเซีย เพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุหลายคนก็ข้ามมาฝั่งไทยไม่ได้ ผมในฐานะคนดูดูไปก็ยังตื่นเต้นตามเลย สิ่งที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์คือทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ที่คนมาลายูสูญเสีย เช่นเหตุการณ์ตากใบ เหตุการณ์ไฮยีสุหลง หรือเหตุการณ์สะพานกอตอ จะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มใหม่ถือกำเนิดขึ้น และกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มเดิมก็จะเข้มแข็งขึ้นจากจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก การเดินเกมของรัฐไทยเพื่อมุ่งไปสู่สันติภาพจึงไม่ควรใช้วิธีการรุนแรง เพราะมีแต่จะทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆ อีกอย่างนี่ไม่ใช่สงครามทางการทหาร คือกวาดล้างไปก็เพิ่มขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ ตราบใดที่ชาวมาลายูยังเชื่อว่ารัฐไทยไม่ให้ความเป็นธรรมกับคนมาลายู หนทางสู่สันติภาพของเรื่องนี้คือต้องหาจุดที่ทั้งสองฝ่ายรับได้ โดยฝ่าย บี อาร์ เอ็น ก็บอกชัดเจนในรายการของไทยรัฐ ซี ทู ว่าไม่ได้ต้องการไปถึงขั้นเป็นรัฐเอกราช แค่ต้องการความเป็นธรรมจากรัฐไทย สนใจรับชมข้อมูลที่น่าสนใจนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมได้ทางรายการ ซี ทู ช่องไทยรัฐนิวส์ ข่าวไทยรัฐครับ